ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MZG TV รายการที่หนึ่งปีจะมีหนึ่งคลิปนะครับ ก็ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม FR Lagands นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโปรเกมนี้กัน ก็เป็นไปได้ก็อย่าโปรเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้สำหรับคนที่แบบขี้เกียจไปฟาร์มเงินหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ผมมาแจกโปรกัน แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมสนับสนุนเกมแท้เลยครับนะ ก็ไปดูดีกว่านะครับว่าในเกมเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับผม เกมนี้ก็จะสามารถแต่งรถได้นะครับผม สามารถซื้อรถได้นี่ครับผมท่านผู้ชม แต่ผมซื้อไว้แล้วครับผม นี่ครับฝั่งนี้ มา วิธีการแต่งรถนะครับ ง่ายมากครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมแค่กดเข้าไปครับ ที่ตัวรถ อ่ะแล้วทีนี้ท่านผู้ชมสามารถแต่งได้เลยนะครับ ว่าจะแต่งโซนไหน นี่ตัวนี้ช่วงนี้เป็นฝากระโปรงนะครับผมเป็นด้านข้างของรถ ก็ตามใจท่านผู้ชมนะครับ แล้วแต่คนชอบครับผม เลือกเอาเลยว่าจะแต่งแบบไหนอะไรยังไงนะครับผม มีหลายแบบหลายสไตล์เลือกนะครับผม แล้วแต่คนชอบเลย ส่วนตัวผมชอบเออแบบนี้แล้วกันเอาแบบนี้นะครับผม ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ โอเค ด้านข้างครับผม นี่แบบนี้แล้วกัน ล้อครับผมล้อล้อล้อ เอ่อ ล้อก็มีหลายแบบให้เลือกนะสุนะครับท่านผู้ชมแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบชอบเลย ก็ถ้าผมพูดติดๆขัดๆยังไงก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับพอดีไม่ได้อัดคลิปนานครับผมก็เขินๆอายๆนิดหน่อย อาจจะมีเขินมีอายบ้างครับ ขออภัยด้วย ล้อผมจะเลือกไปทางด้านเอ่ออันไหนดี อันนี้ดีไหม เอาเป็นนี้แล้วกันครับผม ลึกของล้อเอาทำ ขนาดสองแล้วกันนะครับผมไม่ลึกมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากครับผม ครับแล้วก็มาทางด้านของ ด้านหน้านี้เราแต่งหน้ารถครับ นี่นะครับผม ผมเลือกเป็นนี้แล้วกันครับผม หรือเปล่า ไม่ค่อยสวยครับผม ขอเปลี่ยนใหม่ดีกว่าครับ เอาไปทางด้านนี้ดีกว่านะครับผม โอเค แล้วก็มาแต่งที่เอ่อ ตรงไหนตัวไหนเราดีตัวนี้แล้วกันครับผม อ่าที่ระบายครับผม แล้วเป็นกระจกนะครับขับขี่ปลอดภัยต้องใส่กระจกนะครับท่านผู้ชม ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ มอเตอร์ไซค์เหมือนกันครับผมจักรยานยนต์นะครับแนะนำใส่หมวกกันน็อกด้วยครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้ชมเองนะครับ มาต่อที่ด้านหลังครับผมด้านหลัง ท่อไอเสีย มีรายแบบให้เลือกนะครับ ผมจะเลือกเอออันนี้แล้วกันครับผม ท่อเดียว ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับเงินจำนวนเงินของเราจะไม่ลดเลยนะครับผม สามารถใช้ได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับผม เอาเป็นทางด้านอันนี้แล้วกันครับผม ไฟท้ายครับไฟท้ายต่อมาไฟท้าย มีแบบเดียวไม่น่าจะไม่ได้แต่ง สปอยเลอร์ครับผม ต่อไปครับสปอยเลอร์ ท่านผู้ชมเลือกได้เลยนะครับว่าชอบแบบไหน เออผมจะใส่เป็นทางด้านอันนี้แล้วกัน ของเก่านี่นะครับ สวยละ ต่อไปครับผม โช้คครับผม โช้ค ใส่ไปทางด้านของเออ อันนี้เลยแล้วกันครับผม แล้วก็นี่ครับผม จานเบรกนะครับ น็อต สีทองแล้วกันครับผม ส่วนไหนอีกแล้วก็ท่านผู้ชมเห็นฝั่งนี้ไหมครับ ที่ผมชี้อยู่ นี่ครับ นี่คือแต่งด้านในนะครับผมมาแต่งกัน ของด้านพวงมาลัยครับผม นี่ครับผม พวงมาลัยผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน ต่อไปเบาะครับผม อืมอันนี้แล้วกันครับผม โทนออกเหลืองๆหน่อยครับ นี่ครับ ขับรถเมื่อไหร่นะครับท่านผู้ชมแนะนำให้รัดเข็มขัดด้วยนะครับรัดเข็มขัดนิรภัยน่าจะเซฟท่านผู้ชมได้ครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ ขอตัวแต่งสักครู่นะครับผม ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ครับ นี่คือให้เลือกว่าจะขับทางซ้ายหรือขับทางขวานะครับ ส่วนตัวผมชอบทางขวามากกว่าครับผม ผมก็จะขับทางขวานะครับ โอ้โห สำหรับคนนั่งนะครับผม ต่อไปครับสีครับท่านผู้ชม นี่เป็นลวดลายที่ท่านผู้ชมสามารถเลือกใส่ได้เลยนะครับ ว่าจะใส่ลายไหน เป็นแบบลายสำเร็จรูป หรือท่านผู้ชมมีความสามารถนะครับ จะแต่งเองก็ได้ครับผมนี่ครับ เลือกลายใส่เองเลย มีเหมือนกันนะครับ แต่ผมขี้เกียจครับผมเอาว่าผมจะใส่เป็นแบบนี้แล้วกันครับผม ครับผม เมื่อกี้มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับผม นี่ครับผม เรามาอัพกันต่อดีกว่า ต่อไปครับ ทางด้านของเทอร์โบนะครับผม มาแล้วครับ อัพเลยครับ นี่นะครับผม นี่ครับช่วงล่างครับผมท่านผู้ชม สามารถปรับ โหลดได้ว่าจะเอาต่ำหรือไม่นะครับ ล้อเอียง เอียงมากเอียงน้อยนะครับ เอาล้อออกมาเยอะไหมอะไรยังไงครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ แล้วแต่คนชอบแล้วกันครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อย ชอบเอียงเยอะเท่าไหร่นะครับ เอียงก็เอียงพอสมควรดีกว่านะครับ เป็นประมาณนี้ครับผม อ่ารถเราก็จะ น่าจะเสร็จแล้วนะครับผม หรือท่านผู้ชมแบบขี้เกียจมาตั้งกดทีละตัวครับผม ว่าใส่อันนั้นใส่อันนี้ ท่านผู้ชมสามารถเลือกแบบสำเร็จรูปได้นะครับ นี่ครับ ทางด้าน ซ้ายมือของผมนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตรงกล่องสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวผมชี้ดู นี่ครับผม มีแบบแต่งสำเร็จรูปด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมขี้เกียจนะครับ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ แต่งโดยฝีมือตัวเองนะผม มา เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่าครับท่านผู้ชม ไป ไปกันเลย ก็เข้ามาดูกันในเกมแล้วนะครับ มาลองดีกันดีกว่าครับ อ๋อ ก็ได้อยู่นะครับผู้ชม อ่า มาดูคะแนนกันว่าเท่าไหร่ครับผม โอ้โหได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็มนะครับ มาดูไฮไลท์กันดีกว่าครับ โอ้โห เนียนเลยครับเรียบเนียนเลยครับ ใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ลองไปเปลี่ยนด่านอื่นกันดีกว่านะครับ ไปลองอีกด่านหนึ่งดู เป็นด่านนี้แล้วกันครับผม ด่านนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ มาลองดูกันดีกว่าครับ การขับเกมนี้ก็ไม่ยากนะเท่าไหร่ครับสามารถเลือกได้ว่าท่านผู้ชมจะแบบเอียงหรือจะขับแบบผมก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วแต่ความถนัดครับผม ส่วนตัวผมชอบขับแบบนี้มากกว่านะครับ โอ้ยน่าจะหลุดโค้งครับผม หลุดโค้งไปแล้ว โอ้โห เฟลตอนสุดท้ายครับผม เอาใหม่ครับผม คนเราก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะครับผม นี่ครับผม เฮ้ยเสียหลักอีกแล้ว เกมนี้ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็หัดเล่นอยู่ครับ โอ้โห ใหม่ดีกว่าครับ ผมก็ยังเป็นมือใหม่กับเกมนี้อยู่นะครับใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำมากันมาได้นะครับ ด่านนี้ผมไม่ชินเลยอะ สักครู่นะครับ เฮ้ย เอาว่าผมไปเปลี่ยนรถดีกว่านะครับไม่ค่อยชินกับคันนี้เท่าไหร่ อ่ะและอย่างนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับรถผมเป็นรอยนะครับ หากเราชนแบบผมเมื่อกี้นะครับ การที่เราไม่ชินสนามอะไรอย่างเงี้ยครับรถสามารถเสียได้นะครับ วิธีซ่อมครับง่ายมากเลยครับท่านผู้ชมก็แค่แตะไปที่รถครับ แล้วกดตรงนี้ครับผม อ่ารถเราก็จะกลับมาเหมือนเดิม แล้วลองเอาอีกคันหนึ่งไปขับกันดีกว่านะครับผม ก็เป็น ข้างหน้าของคันนี้แล้วกันนะครับผม ไปลองกันดีกว่าครับ เป็นคันกันบ้างแจ้งมือใหม่ครับด่านนี้ครับ <laughs> ทำไมครับผม เมื่อกี้มัวแต่เปิดไฟหน้าอยู่นะครับ มาครับผม ผมไม่เนียนนะครับโอ้โหด่านนี้ ทำเวลาไม่ค่อยดีเลยครับ โอ้โหหลุดหลุดโค้งหลุดโค้งยับเลยครับ โอ้โหหลุดโค้งยับเลยครับผม มือใหม่อย่างนี้นะครับผม เอาใหม่ครับผมเอาใหม่ครับ แก้ตัวใหม่ครับแก้ตัวใหม่ขอแก้ตัวใหม่ครับขออีกครั้งแล้วกัน อืมประมาณนี้ <laughs> ไม่ไหวจริงๆครับด่านนี้ยากมากเลยครับ นี่ขนาดแค่ด่านสองนะครับเนี่ย ถ้าด่านสามด่านสี่จะเป็นยังไงครับผม ยากเกิน ไม่เคยโดน checkpoint เลย ตะเลิด หลุดโค้งตลอดครับผม เลยไปไกลเลยครับผม น่าจะยากน่าดูครับผม ยากมากครับผมยากมากครับ โอ้โห จะผ่านอยู่แล้ว เอาใหม่ครับผม ขออีกตาหนึ่งครับผมท่านผู้ชม ขออีกตาหนึ่ง เอาให้ผ่านไม่ได้ โอ้โห หลุดโค้งเลยเสียเลยครับ โอ้โห เสียโค้งสุดท้าย อือหือ ได้แค่แปดสิบเอ็ดคะแนน โอ้เสียดายจัง ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมหน่อยนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับ ก็ขออภัยครับที่ผมนานๆทีลงคลิปนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะพยายามลงให้ได้อาทิตย์ละหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บายจ้า